ต่อที่นักร้องสาวบ้างนะครับ tata young คนนี้เนี่ยซุ่มไปทำงานเพลงที่สหรัฐอเมริกาอยู่นานนะฮะกลับมาเมืองไทยคราวนี้มีข่าวดีมาฝากด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โห อัปเดตกันเพียบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหัวใจ เรื่องราวความรักนะคะรวมถึงคอนเสิร์ตที่คนไทยทั้งประเทศไม่ควรพลาดชมด้วยค่ะ
อืม
ทัพนักร้องนักดนตรีคุณภาพอาทิ tata young ฟอร์ดศพชัย จุ๋มนรีกระจ่าง แป๋วนภาดา โต๊ศักดิ์สิทธิ์และก็มิสเตอร์แซ็กซ์แมน พร้อมรวมตัวแสดงคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในคอนเสิร์ต Jazz for His Majesty ซึ่งจะอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาขับร้องในรูปแบบเพลงแจ๊สพร้อมกับวงดนตรีออเคสตราในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะโดยรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะ
เพลงที่พวกเราต่างเลือกมาเนี่ยคงเป็นเพลงที่เราอยากจะได้มีโอกาสได้ร้องให้ทุกๆคนฟัง
ใช่
อาจจะเป็นบางเพลงที่เราซ้อมมาตลอดชีวิตและไม่เคยได้ร้องเลยด้วยซ้ำเพราะจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่เราจะได้ร้องกับวงซิมโฟนีออเคสตราที่ใหญ่แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงแจ๊สที่พวกเราต่างฟังกันมานานแล้วก็มีความหมาย กับตัวเราเองเป็นความหมายส่วนตัว
ครับ
ที่มีให้กับพระองค์ท่าน
นอกจากซุปตาสาวอวบเสน่ห์ทาทา ยังจะมาร่วมเวทีคอนเสิร์ตสุดพิเศษครั้งนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้นักข่าวได้ถามถึงหนุ่มปริศนาที่เกี่ยวก้อยกลับจากสหรัฐอเมริกามาด้วยละค่ะ ว่าใช่หนุ่มรู้ใจคนใหม่หรือเปล่า เพราะขยันโชว์ภาพหวานผ่านอินสตาแกรมแบบถี่ยิบ ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบคำถามแบบประหยัดถ้อยคำอย่างนี้ละค่ะ
เดี๋ยวไว้คุยเรื่องนี้วันหลังดีกว่าทาว่าอย่าให้พูดเยอะเลยวันนี้ <laughs> ยังสติไม่ดี เอาเป็นว่าทาสบายดีค่ะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟัง
plan จะพาไปเที่ยวที่ไหนในไทยบ้างไหมคะ
โอ้ย <laughs> ก็คงต้องพาเที่ยวมั้งคะค่ะคงพามาดูคอนเสิร์ตนี้แหละค่ะ
เรื่องหัวใจไม่ค่อยจะเปิดปากพูดนะคะ แต่พอถามถึงเรื่องงานเพลงใหม่ทาทาบอกว่ากำลังทำเพลงอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ยืนยันว่าเป็นเพลงเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เอาเป็นว่าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะคะ Nine Entertain จะรีบนำมาให้ฟังกันทันทีเลยละค่ะ